โอเคกด เกม Phasmophobia เหมือนเดิมคุณผู้ชมขอบคุณมากครับมาแล้ว มาเลยมาเลยท่านผู้ชมมาดูกันเยอะๆ
มัน เหมือนเดิมนะ
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. I've also written some notes on the whiteboard if you need them. Whoever was here must have left a note with a cursed object. Investigate it, but be careful. You don't know what it's capable of.
ผมบอกเลยนะตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะเก่าให้ดูครับพี่
มีใครมี EMF ไหมครับ ลองส่องประตูแถวหน้าบ้านให้ผมหน่อยครับ
ผม ได้ครับได้ครับตรงนี้
ผมได้ยินเสียง
โอเคครับ
ได้ป่ะครับ
โอเคครับ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เสียงใครดีกีตาร์เลยเดี๋ยว
ถ้ากีตาร์ต้องห้องนอนนะ
เมื่อกี้เสียงมันตึงเมื่อกี้อะพี่
เนี่ยกีตาร์หน้าบ้านมี หนึ่งตัว
มันดีดเมื่อกี้อะพี่มันตึงเมื่อกี้
คิดไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองส่องกระจกแป๊บหนึ่ง อยู่ข้างนอกครับอยู่ข้างนอก
มันอยู่ไหนอะผี
อยู่ข้างนอกครับ ในกระจกบอกว่างั้น
กิม where are you
โอเคครับ
อุ้ยอะไรอ่ะกระดูกโอ้โหกระดูกเหมือนไม้เกาหลังเลยอะ เอ้ยผีปิดไฟเหรอ
ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดข้างนอกข้างนอกอยู่ใต้ดิน
ผีปิดไฟลงไปเปิดชั้นใต้ดินด้วย
ครับผม มาแล้ว เปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับ
Hello โอ้แซะ
เออห้องผีอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงทางเดินเลยครับตรงหน้าบ้านเลย
โอเคครับ
มันต่ำสุดแล้วอ่ะ3ไม่หมด
เอ้ยผีเล่นประตู บ้านไหนวะ เอ้ย
EF5 EF5
Oh my god.
โอเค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 เอาอุปกรณ์เพิ่มอีก
Ghost give us a sign.
เอาไปล่าท้าผีต่อเลย
Hello Ghost give us a sign. Where are you? มีใครเอาวิทยุเข้ามา
อยู่ในห้องนอนเนี่ยตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
นี่ครับนี่ นี่อยู่ตรงนี้นะ
Hello. Hello Ghost where are you? Can you talk to me? Ghost where are you? Talk to me please. Hello where are you? Can you talk to me? Talk to me please. I want to see you. Show
โอเคท้าไปแต่ระวังเลยนะ
yourself.
แต่ต้องระวังด้วยท้าไป
อีเวน
โอ้โหหัวใจจะวายเอ้ยมีรอยตีนเอ้ยมีรอยเท้า
มีรอยเท้า <laughs> อ่ากล้อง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  หาเรื่องหาเรื่อง
มันเดินมาไกลมากนะมันเดินจากตรงนั้นแล้วมาห้องนี้อ่ะ
โอเคครับ
ระวังด้วยนะ
โอเคอยู่ในห้องเด็กครับห้องเด็กติดลบ freezing ครับผม
ปิดไฟให้หน่อย จะมีโอกาสเป็น The Twins ไหมนะ <laughs> โอ้ยมี DOTS มี DOTS กดกิริ
สนใจโอนิกิรินะครับ
เอา crucifix เข้าไปวางในห้องกันหรือยัง โอเควางแล้ว Ghost คิม คิม คิมนิวสเตนอ่านถูกไหมไม่รู้ คิม
ใช่ครับใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
Eat crucifix now. Ghost eat a crucifix please. อย่าให้ต้องโมโห พูดจากันดีๆ Ghost eat a crucifix Ghost โอ้ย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 ผีดีกีตาร์ หรือในดี
<laughs> ไม่ใช่ผมนะ
เพื่อความมันกีตาร์สนุกดี
ตกใจหมดเลย
มีใครรู้รหัสคอมเครื่องนี้บ้างเนี่ย
ผีไฮเทคด้วยนะ โทมัสวิลสัน
อืม
Ghost eat a crucifix please. ทำไมมันไม่ยอมกิน สักที อ๋อ
ห้องคนเดียว
โอเคงั้นอยู่เลยเราไปละ
<laughs> อะไรครับเนี่ย
แล้วใครเขาติด motion ขนาดนี้
Hey, where are you? Keep on the side. Do you hear me? Where are you? Show yourself. Where are you? Do you hear me? อ๋อมี freezing ด้วยมี freezing ด้วย
ครับผมต้องเป็นโอนี้นะผมไม่อยากเชื่อ โอ้โหคุณอีเวนต์
โอ้โหหัวใจจะวาย
ผมไม่ในห้องด้วยซ้ำ
ไม่อยู่เลโก้เนี่ย
Come with us free breakfast free Wi-Fi
เราเจอหลักฐานครบแล้วนะ เพื่อน ผีเป็นโอนี้นะ
โอ้อีเวนต์อีกแล้ว
อีเวนต์ใหม่เกินไปแล้ว จะล่าก็ล่า
ผมไม่มีกล้องด้วยเมื่อกี้ใช่
หา ghost orb กับ EMF level 5ด้วย
ฮะมี ghost orb ด้วยเหรอ
EM5 EM5 มี EM5
หาเฉยหาคนหาคน
ไม่ เจอหลักฐานครบแล้ว มี freeze มี DOTS แล้วก็ EMF 5
โอเค
เคกางเขนโดนกินแล้ว
กินแล้วเหรอมันก็ผ่านแล้วดิ
โอเค เตรียมแล้วครับ
ไป
ออกแล้ว เอฟได้
โอเคนะกลับก่อนนะ
เพื่อนออกไปคนหนึ่งเหรอ
ใช่ไหม
อ้าว
กลับเลยกลับเลยโอเค
อ่ะ
ผีเป็น
โชคดี
โอนินะครับ
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
ตอบถูกด้วยท่านผู้ชมขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผม ลาก่อนครับโชคดีครับฝากกดตามกดชอบกดช่องผมนะครับ